ตอคนบ้านสวนนะครับมื้อนี้สิพามาเบิ่งการปลูกเห็ด นางฟ้านะครับ จากการที่นำก้อนมาต่อจากคลิป ก่อนหน้านี้นะครับที่ไปเอาก้อนมาจากอำเภอบ้านผือนะครับมื้อนี้นะครับอยู่ที่อำเภอปากคาดจังหวัดบึงกาฬนะครับเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเปิดนาได้2มื้อนะครับเดี๋ยวเข้ามาที่โรงเห็ดเลยอันนี้เป็นโรงเห็ดที่เฮ็ดเองนะครับ เฮ็ดเองจากวัสดุที่เฮามีนะครับบ่ต้องลงทุนหลาย นะครับเดี๋ยวสิพามาเบิ่งก่อนขณะนี้กำลังออกนะครับเปิดให้เบิ่งนะครับเบื้องต้นก็สิมีจังซี่ล่ะ นะกำลังออกนะครับเปิดได้2มือนะฮะอ่ะเดี๋ยวเขามาเบิ่งข้างในครับ บรรยากาศด้านในก็จะ ข้างนอกเมื่อกี้แดดๆนะครับ เข้ามาด้านในนี่ก็จะเย็น เย็นเพราะว่าวัสดุที่ใช้นี่จะเป็นหญ้า นะครับแล้วก็จะเป็น ห่านเขาเรียกว่าห่านพักเห็ดนี่นะครับนี่คือจากวัสดุที่เขามีตามท้องถิ่นนะครับนี่คือไม้ไผ่ที่ผมเอามาเฮ็ด นะครับ มาเบิ่งที่ก้อนเห็ดเนาะ ก้อนเห็ดนี่ครับเปิดได้2มือครับ เบิ่งลักษณะ ดอกเขาจะหนาจะออกสีเข้มๆ ถือว่าก้อนสมบูรณ์นะครับแล้วก็ ดอกเห็ดจะสมบูรณ์นะฮะให้เบิ่งไปเรื่อยๆนะครับ เบิ่งก้อนนี้ครับเบิ่งก้อนนี้นะครับนี่ก้อนนี้นะครับ เนาะเบิ่งกันใกล้ๆนะครับ กะ พามาเบิ่งว่าคอกเห็ดที่เฮาเฮ็ดโดยต้นทุนต่ำ นะครับต้นทุนต่ำเวลาเขาออกดอกนะครับขาก็จะยาวเป็นปกติแหละแต่ว่าหน้านี่ให้สังเกตนะครับถ้า สมบูรณ์อุณหภูมิได้หน้าเขาจะสีคล้ำๆเข้มๆนะครับ อย่างก้อนนี้นะครับก้อนนี้เบิ่งออกก็คือนับดอกก็สิประมาณจัก เกือบ30ดอกได้นะครับสำหรับก้อนนี้เนาะ อันนี้ก็จะแย่กันแย่กันแย่กันออกนะครับแย่กันออก ก็ถือว่าอุณหภูมิใส่ได้นะฮะหลายคนที่ถามเข้ามาใน วิดีโอที่แล้วนะครับในคลิปที่แล้วนี่บอกว่า คันเฮาใส่วัสดุอย่างอื่นอย่างเช่นกระเบื้องได้บ่ หรือว่าเป็นการก่ออิฐขึ้นมาคือจังลักษณะเป็นห้องได้บ่ได้คือกันถ้าผู้ใดมีต้นทุนที่สูงนะครับแต่สำหรับผมเองเนี่ยเฮ็ดให้เบิ่งว่าการที่เฮ็ดเห็ด ทำโรงเห็ดแล้วต้นทุนต่ำนะครับ เฮาใส่วัสดุที่เฮามีนะครับอย่าไปนึกถึงคนที่เพิ่นมี หลายกว่าเฮาเพราะฉะนั้นแล้วเฮาเฮ็ดทำเกษตรนะครับเพื่อความพออยู่พอกินพอใช้นะครับเฮ็ดแล้วเฮามีความสุขนะครับเฮาก็เฮ็ด นะครับเพราะฉะนั้นแล้วคลิปนี้นะครับพามาเบิ่งโรงเห็ดง่ายๆโรงเห็ดที่สามารถปลูกกินในครัวเรือนแล้วก็ นะครับแล้วก็ เป็น รายได้เสริมนะครับสำหรับเห็ดนางฟ้า คลิปหน้าเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งเห็ดขอนขาวนะครับซึ่งอยู่สวนนะครับเนาะ มื้อนี้ก็ มีเวลาบ่หลายนะครับพามาเบิ่ง เนาะเป็นจังได๋แล้วก็ จังได้ก็ฝากติดตามนะครับทางเพจ Facebook ชื่อว่า เต้ยสวนมาลินีอินซีฟาร์มนะครับทาง YouTube ก็คือจต.คนบ้านสวนนะครับแล้วก็อาจจะสอบถามเข้ามา add ไลน์ add เฟซก็ชื่อนั้นเลยนะครับ หรือฝากติดตามกับกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับเพื่อติดตามกันนะครับสำหรับเกษตรกรคนรุ่นใหม่รวมถึงคนมัก เฮ็ดเกษตรนะครับเพราะฉะนั้นแล้วมื้อนี้ฝากไว้ส่ำนี้เจอกันคลิปหน้ากับจต.คนบ้านสวนสวัสดีครับ